อยากจะขออนุญาตคนญี่ปุ่นพูดยังไงดีคะ เวลาที่เราต้องการจะขออนุญาตคนญี่ปุ่นทำอะไรบางอย่างนะ เราสามารถที่จะใช้รูปไวยากรณ์ง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะ อันดับแรกนะ step แรกก็คือเราจะผันกริยาเป็นรูป てก่อนนะ ผันกริยาเป็นรูป て แล้วก็ตามด้วย もいいですか พูดง่ายๆก็คือกริยารูป てもいいですかนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นการขออนุญาตนะคะ อย่างเช่นว่าเราไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ ซึ่งซึ่งเป็นที่สาธารณะนะ แล้วก็มีคนอื่นนั่งอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็มีเก้าอี้ว่างนั่นแหละ เราก็เลยต้องการจะนั่งนะ เราก็บอกว่าขออนุญาตนั่งตรงนี้ได้ไหมนะคะ ขออนุญาตนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ เราก็จะพูดว่าここに座ってもいいですかここに座ってもいいですかここแปลว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ใส่คำช่วยนี้เข้าไปนะคะ เพื่อต้องการจะชี้พิกัดว่าตรงนี้นะ ตรงนี้ここに座ってもいいですか座ってもいいですかแปลว่าขอนั่งตรงนี้ได้ไหม ซึ่ง座って座ってเนี่ยจะมาจาก座ります座りますแปลว่านั่งนะคะ ซึ่งมันเป็นคำกริยากลุ่มหนึ่งนะคะอีจิริซึเตอานะคะเราก็ใส่ซึเล็กแล้วก็เติมเตะเข้าไปเพื่อผันเป็นรูปเตะนะคะ ก็เลยได้เป็น座ってもนะคะ座ってもいいですかここに座ってもいいですかขอนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ สมมติว่าเราไปที่ไหนสักแห่งอาจจะไปพิพิธภัณฑ์หรือว่าสถานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตให้เราถ่ายรูปได้หรือเปล่านะ เราก็อาจจะถามเจ้าหน้าที่ว่าขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม写真を撮ってもいいですか写真を撮ってもいいですか写真แปลว่ารูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายส่วน撮ってもいいですかนะคะคำว่า撮ってนะคะ撮ってนะคะจะมาจากโทริมัสโทริมัสที่แปลว่าถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ก็เลยได้เป็น写真を撮ってもいいですかขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะ หรือใครที่ทำงานอยู่ที่บริษัทนะคะ น่าจะได้ใช้ประโยคนี้แน่นอนนะ สมมุติว่าจะขออนุญาตเจ้านายลางานนะคะ บอกว่าพรุ่งนี้ขออนุญาตลางานได้ไหมคะ เอาประโยคนี้ไปใช้ได้เลย明日休んでもいいですか明日休んでもいいですか明日明日แปลว่าพรุ่งนี้休んでもいいですかแปลว่าขออนุญาตลาได้ไหมขออนุญาตหยุดพักได้ไหม休んでもนะคะ休んでจะย่อมาจาก休みます休みますที่แปลว่าหยุดนะแปลพักหรือว่าพักผ่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะขออนุญาตลานะคะ ก็เราใส่นะคะวันที่เราต้องการจะลาไปข้างหน้า แล้วก็ตามด้วย休んでもいいですか休んでもいいですかรูปประโยคนี้เราต้องการจะขออนุญาตลาวันพรุ่งนี้ก็明日休んでもいいですか明日休んでもいいですかพรุ่งนี้ขออนุญาตลาได้ไหมคะ หรือเวลาเราต้องการจะขอยืมอะไรบางอย่างจากคนญี่ปุ่นนะ ก็สามารถใช้รูปประโยคนี้ได้เหมือนกันนะคะคำว่าขอยืม ขอยืมภาษาญี่ปุ่นก็คือคาริมัสคาริมัส 借りますแปลว่าขอยืม ดังนั้นเวลาเราจะขอยืมนะ อะไรบางอย่างนะ เราจะใส่สิ่งที่เราต้องการจะขอยืมไปข้างหน้า ตามด้วยคำช่วยโอ ตามด้วย借りてもいいですか借りてもいいですかแปลว่าขออนุญาตยืมได้ไหม ขอยืมได้ไหม ทีนี้เนี่ยไอสิ่งที่เราขอยืมเนี่ย ถ้ามันอยู่เฉยๆนะ มันก็ไม่เป็นกรรมไง แต่ในกรณีนี้เนี่ย เราไปขอยืมนะ กรรมของมันเลยที่โดนเราขอยืมนะ เราก็จะบ่งชี้กรรมของสิ่งนั้น สิ่งที่เราขอยืมเนี่ยด้วยคำช่วยโอนั่นเองนะคะ ดังนั้นใส่สิ่งที่เราต้องการจะขอยืมไปข้างหน้า แล้วก็บ่งชี้กรรมด้วยคำช่วยโอ แล้วก็ตามด้วย借りてもいいですかขออนุญาตยืมจุดๆๆได้ไหมคะ ペンแปลว่าปากกานะ ส่วน借りてもいいですかแปลว่าขอยืมได้ไหมคะ ขอยืมได้ไหมคะ ที่ต้องระวังที่หลายคนสับสนกันบ่อยก็คือคำว่า借ります借りますที่แปลว่าขอยืมนะ หน้ามัสนี่มันคือตัวลิใช่ไหมคะ ตัวลิซึ่งเป็นเสียงในวรรคอินะ เป็นพยัญชนะวรรคอิ แต่คำนี้เนี่ยเป็นกริยากลุ่มสองนะ เป็นกริยากลุ่มสองตัวพิเศษนะคะ ดังนั้นเวลาผันกริยานะคะกริยากลุ่มสองตัดมัดออกแล้วก็เติมเตะได้เลยนะคะ ก็เลยได้เป็น借りてนะคะ借りてもいいですかขออนุญาตยืมได้ไหมคะ ใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่ายังไม่มีพื้นฐานนะคะ หรือว่าพื้นฐานน้อยนะ ตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำค่ะ ชื่อคอร์ส Basic Japanese Conversation ฟังพูดอ่านเขียนแชทสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานแล้วก็พื้นฐานน้อยนะ วันนี้ก็แวะมาแจกโปรนะคะ จากปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะ แต่ว่าพิเศษสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะให้ราคาโปรโมชั่นจาก สามพันเก้าร้อย เหลือเพียง สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะ ใครสนใจนะคะก็ทักมาได้ หรือใครที่แบบว่ามีพื้นฐานมาบ้างแล้ว ต้องการที่จะเน้นแบบว่าเจาะนะเจาะสนทนาแบบว่านำไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีพื้นฐานมาแล้ว แต่ว่ายังสับสนในเรื่องของการเรียงประโยค การผันกริยานะแบบว่าผันไม่คล่อง แล้วก็สับสนเรื่องการเรียงประโยคก็เลย เวลาจะพูดอะทำให้ไม่มั่นใจหรือว่าตะกุกตะกักนะคะ ก็มาฝึกกันได้ในคอร์สพูดญี่ปุ่นได้ง่ายนิดเดียวนะคะ หรือใครจะติวสอบ เอ็น สี่ เอ็น ห้า นะคะ ก็มีติวสอบให้เหมือนกัน เดี๋ยวจะแชร์รายละเอียดคอร์สต่างๆไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะ ใครสนใจคอร์สไหนก็ทักมาได้ค่ะ วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ